ครับวันนี้เปลี่ยนมัดไฟ คลิกร้อยยี่สิบห้าครับ อืม ยังไม่ ครับ สังเกตนะครับปลั๊ก ลักษณะของปลั๊ก ครับ อาการตัวนี้ก็นะครับ มีรอยขูดนะครับเนี่ยรอยขูดข้างๆ ครับใช้การไม่ได้ เปลี่ยนแล้วนะครับ